จริงไหมยิ่งเศร้ายิ่งแย่ คำถามนี้หลายคนถามครูที่หน้าเพจเยอะมากค่ะว่าครูสิตาคะหนูเนี่ยอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะแต่หนูรู้สึกว่าหนูเนี่ยมีภาวะซึมเศร้าและหนูก็เศร้ามากๆเลยแล้วมันเกี่ยวจริงๆหรอคะว่าถ้าหนูเศร้าแล้วหนูจะดึงดูดเรื่องราวแย่ๆเข้ามาในชีวิตหนูมันจะเกี่ยวกันเพราะอะไรหนูก็มีชีวิตที่เศร้าอยู่แต่หนูก็เห็นหนูก็ไปต่อได้ มันเกี่ยวยังไงกันคะวันนี้ครูสิตามีคำตอบค่ะ ครูถามก่อนที่เราจะบอกกับครูนะคะให้เราลองตอบเองในหัวใจว่าวันนี้ค่ะ การที่เราเศร้ามาตลอดชีวิตของเราเรามีสิ่งดีๆเข้ามาในสิ่งที่เราปรารถนาแล้วใช่หรือไม่ การเศร้าของเราสามารถทำให้เราและคนรอบข้างมีความสุขในแบบที่เราต้องการแล้วจริงหรือ การเศร้าของเรามันทำให้สุขภาพของเรายอดเยี่ยมใช่หรือไม่ การเศร้าของเรามันทำให้คนรอบข้างมีความสุขที่ได้เห็นเราเศร้าใช่หรือเปล่า ถ้าทั้งหมด คำตอบมันคือไม่ และช่วยบอกประโยชน์ของการเศร้าให้ครูฟังหน่อยค่ะว่าประโยชน์ของการที่คุณมานั่งเศร้าสลดหดหู่หรือไม่มีความสุขมันคืออะไร ถ้าวันนี้คำตอบมันคือมันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วคุณจะเก็บความเศร้าไว้ทำไมนะคะ ในเมื่อนี่คือกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกค่ะในหัวของคุณในความรู้สึกของคุณมีปฏิกิริยาไฟฟ้าค่ะที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดเรื่องราวลบๆสลดหดหู่เศร้าโศกเสียใจเซลล์ของคุณค่ะในร่างกายของคุณมันจะหลั่งสารพิษออกมาค่ะและเมื่อมันหลั่งสารพิษมาเรื่อยๆค่ะสุขภาพร่างกายคุณทรุดโทรมค่ะประจุไฟฟ้าในตัวคุณปลดปล่อยแต่พลังด้านลบๆค่ะคุณจะดึงดูดแต่เหตุการณ์ลบๆเข้ามาในชีวิตคุณซ้ำซากค่ะเหมือนผีซ้ำด้ามพลอยค่ะแต่ถ้าวันนี้ค่ะคุณเองรู้แล้วว่าการที่เราเศร้าสลดเสียใจมันไม่ได้มีข้อดีอะไรคุณตื่นตระหนกว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่ฉันจะเศร้าต่อคุณเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนตัวเองใหม่โปรแกรมด้านดีๆใหม่ค่ะลุกขึ้นมามีความสุขลุกขึ้นมาสร้างพลังงานดีๆค่ะให้เซลล์ของเราได้มีเอนโดฟินค่ะสร้างพลังงานด้านดีให้เอนโดฟินมันหลั่งสารแห่งความสุขเซลล์มันทำงานใหม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตดีค่ะสิ่งดีๆก็เริ่มเข้ามาหาเราตามอัตโนมัติดังนั้นประโยชน์ของความเศร้ามันไม่มีทิ้งมันเสียตั้งแต่ตอนนี้ค่ะครูเองจากคนที่เกือบฆ่าตัวตายคุณคิดว่าคนที่เกือบฆ่าตัวตายเศร้าขนาดไหนเศร้าจัด นึกออกไหมแต่วันนี้ค่ะครูทิ้งทุกอย่างค่ะจากคนที่อยู่ห้องเช่าวันนั้นทุกวันนี้มีบ้านมีรถมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมค่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตมีชีวิตที่อิสรภาพเสรีภายในระยะเวลาแค่7เดือนเท่านั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการปลดล็อกเรื่องความเศร้าและมาสร้างชีวิตใหม่ครูสิตามีคัมภีร์ยุทธให้คุณค่ะนั่นคือมหากาพย์21วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งฟรีค่ะสอนฟรีนะคะไปที่ www.teachersita.com อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตมากกว่านี้ติดตามกันที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ค่ะทุกคลิปของครูครูทำเป็นโปรแกรมให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตนะทุกคลิปของครูครูทำเป็นโปรแกรมเพื่อทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างจริงๆสามารถไปดูคลิปฟรีที่หน้าเพจได้หรือที่ YouTube ครูสิตา Law of Universe ค่ะเพราะเชื่อว่าพรสวรรค์ปั้นเองได้ความเศร้าไม่ดีก็ทิ้งมันไปรออะไรล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ